เจ็ด ข้อนิสัยที่ทำให้คนไม่เกรงใจเรา ถ้ามีอยู่ เลิกซะ หนึ่ง. กลัวคนอื่นไม่พอใจถ้าไม่ทำตาม หลายคนอาจเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราไม่ทำตามที่อีกฝ่ายต้องการ อีกฝ่ายจะไม่พอใจเรา จะมองเราในแง่ลบ หรืออาจถึงขั้นไม่รัก ไม่ชอบ ไม่ให้การยอมรับ สิ่งนี้ทำให้เรากลายเป็นคนที่มักจะยอมทุกเรื่อง แม้บางครั้งเราจะไม่สะดวก ไม่สบายใจ หรือไม่เห็นด้วยก็ตาม ซึ่งพฤติกรรมนี้เกิดจากความกลัวการถูกปฏิเสธ และความกลัวที่จะสร้างความขัดแย้งกับผู้อื่น หลายครั้งเราอาจคิดว่า หากเราทำให้คนอื่นพอใจเสมอ คนเหล่านั้นก็จะยังคงอยู่กับเรา จะยังรักเรา จะยังเห็นคุณค่าเรา แต่ความจริงแล้วมันกลับกลายเป็นว่าคนอื่นเริ่มคาดหวังว่าเราจะต้องทำตามทุกครั้ง และเมื่อเป็นเช่นนั้นไปนานเข้า เราจะสูญเสียอิสระ สูญเสียความมั่นใจ และสูญเสียขอบเขตของชีวิตตัวเอง กลไกทางจิตใจที่ทำให้เรากลัวการทำให้คนอื่นไม่พอใจ มักเริ่มต้นจากประสบการณ์ในวัยเด็ก หลายครั้งเราอาจถูกปลูกฝังว่า การเป็นเด็กดีคือการเชื่อฟัง การไม่ขัดใจ การทำให้ผู้ใหญ่ยิ้มและภูมิใจ หากเราเผลอทำให้คนอื่นโกรธหรือผิดหวัง เราจะถูกตำหนิหรือถูกทำโทษ จิตใจเล็กๆ ในตอนนั้นจึงเรียนรู้ว่า การทำให้คนอื่นพอใจคือการเอาตัวรอด และเมื่อโตขึ้น พฤติกรรมนี้ก็ฝังแน่นอยู่ในความคิดและการกระทำโดยไม่รู้ตัว เราจึงกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่กล้าพูดคำว่าไม่ ไม่กล้าขัดใจใคร และรู้สึกผิดทุกครั้งที่ต้องปฏิเสธ ผลที่ตามมาคือ เรามักจะใช้ชีวิตตามความคาดหวังของผู้อื่น มากกว่าตามความต้องการของตัวเอง เราอาจเลือกเส้นทางการเรียนหรือการทำงาน เพราะครอบครัวอยากให้ทำ เราอาจรับผิดชอบงานที่เกินกำลัง เพราะกลัวเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าจะไม่พอใจ เราอาจยอมไปงานสังสรรค์ที่ไม่อยากไป เพราะกลัวถูกมองว่าไม่เข้าพวก ทั้งหมดนี้ทำให้เราเหนื่อยสะสม รู้สึกว่าชีวิตไม่ใช่ของเรา และท้ายที่สุด เราก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ ความกลัวที่จะทำให้คนอื่นไม่พอใจยังทำลายความสัมพันธ์ในระยะยาวด้วย เพราะคนที่อยู่รอบตัวเราอาจไม่ได้เห็นคุณค่าในความพยายามของเรา เพราะเขาอาจชินว่าขออะไรก็ได้ อ้อนอะไรก็ยอม แม้บางครั้งจะรู้ว่าเราไม่สะดวก แต่ก็ยังขออยู่ดี และเมื่อเราพยายามเปลี่ยนใจ หรือเริ่มพูดว่า ไม่ คนเหล่านั้นก็อาจตกใจหรือไม่เข้าใจ เพราะเราได้ฝึกให้พวกเขาคิดว่าเราจะยอมเสมอ ความสัมพันธ์จึงไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่สมดุล แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งเอาแต่ได้ อีกฝ่ายเอาแต่เสีย การอยู่ในวงจรแบบนี้ยังทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปเรื่อยๆ เราเริ่มตั้งคำถามว่า คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับความพอใจของคนอื่นหรือเปล่า เราเป็นคนที่ดีพอแค่ตอนที่ทำให้ใครบางคนยิ้มหรือเปล่า และเมื่อความคิดเช่นนี้ฝังแน่นมากเข้า เราก็ยิ่งกลัวที่จะทำให้ใครผิดหวัง ยิ่งกลัวที่จะถูกเกลียดหรือถูกทิ้ง และผลสุดท้ายก็คือ เราลืมไปว่าความสุขของตัวเองสำคัญไม่แพ้ใคร การแก้ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นไปได้ เราต้องเริ่มจากการเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน การบอกว่าตัวเองก็สำคัญ ตัวเองก็มีสิทธิ์ ตัวเองก็มีขอบเขต เป็นก้าวแรกที่สำคัญ เราต้องซ้อมการพูดปฏิเสธเล็กๆ ในสถานการณ์ที่ไม่เสี่ยง เช่น การบอกเพื่อนว่า วันนี้เราไม่สะดวกออกไปทานข้าว การบอกคนในครอบครัวว่า เราอยากพักผ่อนสักวัน หรือแม้แต่การฝึกปฏิเสธคำขอเล็กๆ น้อยๆ เช่น การขอยืมของที่เราไม่อยากให้ เมื่อทำไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่าการปฏิเสธไม่ได้ทำให้โลกพัง คนไม่ได้หายไปจากชีวิตเราทั้งหมด และที่สำคัญ เราไม่ได้เป็นคนเลวร้ายเพียงเพราะเราไม่ทำตามทุกครั้ง อีกสิ่งที่สำคัญคือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาและสุภาพ การบอกว่าเราไม่สะดวก ไม่ได้แปลว่าเราปฏิเสธความสัมพันธ์ แต่เป็นการแสดงว่าเราก็มีขอบเขต และความต้องการของเราเอง คนที่รักเราและเข้าใจเราจริง ๆ จะไม่เดินหนีไปเพียงเพราะเราไม่ตามใจเขาทุกครั้ง ตรงกันข้าม เขาจะเคารพเรามากขึ้น เพราะเห็นว่าเราก็รู้จักรักและเห็นค่าตัวเอง การกลัวที่จะทำให้คนอื่นไม่พอใจ เป็นเพียงภาพในใจเรามากกว่าความจริง หลายครั้งคนรอบตัวอาจไม่ได้คิดมากอย่างที่เรากังวล และหากสักคนจะเดินออกไปจากชีวิตเพียงเพราะเราไม่ยอมตามตลอดเวลา นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเราไม่จำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรตั้งอยู่บนความกลัวและการยอมเสียสละฝ่ายเดียว แต่ควรตั้งอยู่บนความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน ดังนั้นหากวันนี้คุณยังรู้สึกว่ากลัวการทำให้ใครไม่พอใจ ลองถามตัวเองว่า แล้วความพอใจของคุณล่ะสำคัญแค่ไหน ลองมองย้อนกลับมาที่หัวใจตัวเอง และให้ความสำคัญกับความสุขของคุณด้วย เพราะท้ายแล้วชีวิตนี้เป็นของคุณ และคุณควรได้ใช้มันในแบบที่ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจและมีความสุข ไม่ใช่แค่ทำตามเพื่อให้คนอื่นยิ้มเพียงชั่วคราว แต่ปล่อยให้ตัวเองต้องทุกข์ไปตลอด
สอง ไม่กล้าวางขอบเขตส่วนตัว หลายคนอาจไม่รู้เลยว่า การไม่มีขอบเขตในชีวิต คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราเหนื่อยใจ รู้สึกว่าคนไม่เกรงใจ และทำให้ชีวิตเรากลายเป็นพื้นที่ที่ใครจะเข้ามาใช้อำนาจหรือเอาเปรียบก็ได้ ขอบเขตส่วนตัว หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า boundary เป็นเหมือนรั้วที่กำหนดว่าตรงไหนคือของเรา ตรงไหนคือของเขา และตรงไหนที่เราอนุญาตให้คนอื่นก้าวเข้ามา การวางขอบเขตไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่คือการเคารพทั้งตัวเราเองและผู้อื่น เพราะเมื่อเรากำหนดได้ชัดเจน คนอื่นก็จะรู้ว่าควรปฏิบัติกับเราอย่างไร การไม่กล้าวางขอบเขตมักจะเกิดจากความกลัว เรากลัวว่าถ้าเราปฏิเสธหรือขีดเส้นชัดเกินไป คนอื่นจะไม่รักเรา จะมองว่าเราไม่ดี หรืออาจหายไปจากชีวิตเรา หลายครั้งเราถูกปลูกฝังให้เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนที่เสียสละเพื่อผู้อื่น และเมื่อถูกสอนเช่นนี้เรื่อยมาตั้งแต่เด็ก เราก็ไม่รู้จักความแตกต่างระหว่างการมีน้ำใจกับการถูกเอาเปรียบ เราจึงเผลอเปิดประตูให้ใครต่อใครเข้ามาใช้ทรัพยากร เวลา พลังงาน และความรู้สึกของเรา โดยไม่รู้จักปฏิเสธเลย ผลที่ตามมาจากการไม่มีขอบเขต คือชีวิตเราถูกควบคุมโดยผู้อื่น เรารับงานเกินกำลัง เพราะกลัวปฏิเสธหัวหน้าไม่ได้ เรายอมช่วยเหลือเพื่อนแม้ในเวลาที่เรากำลังลำบากเอง เราปล่อยให้คนในครอบครัวหรือคู่รักละเมิดพื้นที่ส่วนตัว เพราะกลัวว่าถ้าเราพูดเขาจะไม่พอใจ สิ่งเหล่านี้สะสมจนทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า เหมือนถูกใช้ตลอดเวลา แต่ไม่เคยมีใครเห็นใจ และเมื่อเราพยายามบอกความรู้สึก คนอื่นกลับไม่เข้าใจ เพราะเราสร้างภาพจำมาตลอดว่า เราคือคนที่ยอมได้ทุกอย่าง อีกปัญหาหนึ่งของการไม่มีขอบเขตก็คือการสูญเสียตัวตน เราเริ่มไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ เพราะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการตามใจคนอื่น เราไม่กล้าบอกว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร เราไม่กล้าบอกว่าเหนื่อยหรืออยากพัก เรากลัวการปฏิเสธ จนลืมถามใจตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงหรือไม่ ชีวิตที่ไม่มีขอบเขตจึงทำให้เรากลายเป็นเงาของคนอื่นมากกว่าการเป็นตัวเราเอง การไม่มีขอบเขตยังสร้างปัญหาให้กับความสัมพันธ์อีกด้วย ความสัมพันธ์ที่ดีควรตั้งอยู่บนความเข้าใจและการเคารพซึ่งกันและกัน แต่เมื่อเรายอมให้คนอื่นก้าวล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเราตลอดเวลา ความสัมพันธ์ก็จะไม่สมดุล ฝ่ายหนึ่งได้มากเกินไป อีกฝ่ายเสียมากเกินไป และเมื่อถึงจุดหนึ่งเราทนไม่ไหวจนระเบิด ความสัมพันธ์ก็อาจแตกหัก เพราะอีกฝ่ายไม่เข้าใจว่าเรากำลังอึดอัดมาตลอด เขาจะตกใจที่เราเปลี่ยนไป ทั้งที่จริงแล้วเราคือคนที่ไม่เคยกล้าบอกความจริงตั้งแต่แรก การแก้ปัญหานี้เริ่มต้นที่การยอมรับว่าการวางขอบเขตไม่ใช่เรื่องผิด เราต้องเลิกคิดว่าการบอกว่าไม่คือการทำร้ายใคร การพูดถึงความต้องการของตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเคารพทั้งตัวเองและอีกฝ่าย เพราะหากเราไม่วางขอบเขต เรากำลังบังคับให้คนอื่นเดาใจเรา และเมื่อเขาไม่เดาถูก เราก็โกรธและเสียใจ ไม่มีใครได้ประโยชน์เลย เราสามารถเริ่มฝึกการวางขอบเขตจากเรื่องเล็กๆ เช่น การบอกว่าเราจะตอบแชทหรือโทรศัพท์ในเวลาที่สะดวก ไม่ใช่ทุกครั้งที่มีสายเข้า การบอกว่าเราต้องการเวลาส่วนตัวในวันหยุดเพื่อพักผ่อน การบอกว่าเราไม่สามารถรับงานเพิ่มได้ในตอนนี้ การใช้คำพูดที่สุภาพแต่หนักแน่น เช่น ขอบคุณที่ชวนแต่วันนี้เราไม่สะดวก หรือขอบคุณที่ไว้ใจให้ช่วย แต่ตอนนี้เรามีภาระอื่นที่ต้องรับผิดชอบ การฝึกเช่นนี้ทีละเล็กทีละน้อยจะทำให้คนรอบตัวเริ่มเข้าใจว่าเรามีเส้นที่ชัดเจน และเมื่อพวกเขาเห็นเราเคารพตัวเอง พวกเขาก็จะเรียนรู้ที่จะเคารพเราเช่นกัน สิ่งสำคัญคือการยืนหยัดกับขอบเขตที่เราวางไว้ อย่าลังเลหรือเปลี่ยนใจง่ายเพียงเพราะกลัวคนอื่นไม่พอใจ หากเราบอกว่าไม่สะดวกแล้ว แต่สุดท้ายก็ยอมทำ คนจะไม่เชื่อถือคำพูดเราอีกต่อไป และจะกดดันให้เรายอมในครั้งถัดไป ดังนั้น ความสม่ำเสมอคือหัวใจหลักของการสร้าง boundary ที่แข็งแรง การไม่กล้าวางขอบเขตคือการละเลยตัวเอง และเมื่อเราละเลยตัวเอง คนอื่นก็จะละเลยเราด้วย เพราะพวกเขาจะเรียนรู้จากการกระทำของเราว่า เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง การเริ่มต้นเคารพขอบเขตของตัวเอง จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามีชีวิตที่สุขภาพจิตดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่สมดุลขึ้น และทำให้เราใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นได้อย่างภาคภูมิใจ
สาม. ชอบขอโทษทั้งที่ไม่ผิด หลายครั้งเราอาจไม่รู้ตัวได้ซ้ำว่าคำว่าขอโทษที่เราเอ่ยออกมาบ่อยครั้ง ไม่ได้มาจากความผิดจริง แต่เกิดจากความเคยชิน และความกลัวลึกๆในใจ หลายคนใช้คำว่าขอโทษ เป็นเหมือนเครื่องมือหลีกเลี่ยงปัญหา หลบเลี่ยงความขัดแย้ง หรือทำให้สถานการณ์ตึงเครียดคลี่คลายเร็วขึ้น แต่ในระยะยาว การขอโทษโดยที่เราไม่ได้ผิดนั้น กลับบ่อนทำลายความมั่นใจของเราเอง และทำให้คนรอบข้างไม่เกรงใจเราอีกต่อไป คนที่ชอบขอโทษตลอดเวลา มักจะมีพื้นฐานความคิดว่าต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนอื่นเสมอ หากใครไม่พอใจหรือไม่สบายใจ แม้ว่าไม่ใช่ความผิดของเรา เราก็ยังรู้สึกว่าควรเป็นฝ่ายขอโทษไว้ก่อน ราวกับว่าหน้าที่ของเราคือทำให้ทุกคนรอบตัวต้องมีความสุขตลอดเวลา การขอโทษจึงกลายเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ใครโกรธหรือไม่พอใจเรา แต่ปัญหาคือ เมื่อเราเอ่ยคำว่าขอโทษมากเกินไป คนอื่นจะมองว่าคำพูดของเราไม่มีน้ำหนัก และบางครั้งอาจมองว่าเราเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจ ไม่กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง การขอโทษทั้งที่ไม่ได้ผิด ยังทำให้เราสูญเสียพลังงานทางอารมณ์ เพราะทุกครั้งที่เราพูดออกไป เรากำลังส่งสัญญาณให้ตัวเองเชื่อว่า เราเป็นฝ่ายผิด เราคือสาเหตุของปัญหา แม้มันจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ตาม เมื่อทำซ้ำบ่อยๆ เราก็จะเชื่อว่าตัวเองผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา และความเชื่อเช่นนี้ทำให้เรากลายเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกด้อยค่า และกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายสำหรับคนที่อยากเอาเปรียบ ลองนึกภาพเวลาที่คุณอยู่ในที่ทำงาน มีเพื่อนร่วมงานทำงานพลาด แต่คุณกลับพูดขอโทษแทน แม้คุณจะไม่ได้เกี่ยวข้องเลยก็ตาม หรือเวลาที่เพื่อนนัด แล้วเขามาสายแต่พอเจอกัน คุณกลับพูดว่า ขอโทษที่ให้รอนะ ทั้งที่จริงแล้วคุณต่างหากที่รอเขาอยู่
การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ทำให้คนรอบตัวเริ่มชินกับการที่คุณเป็นฝ่ายแบกรับความผิดไว้เสมอ พวกเขาจะคาดหวังว่า คุณจะยอมรับผิดแทน และเมื่อถึงเวลาเกิดปัญหาจริง ๆ คุณจะเป็นคนแรกที่ถูกผลักให้รับผิดชอบ สิ่งที่ควรเข้าใจคือ การไม่ขอโทษไม่ได้หมายความว่าเราหยิ่งหรือไม่แคร์ใคร การขอโทษควรใช้เมื่อเราทำผิดจริง ทำให้ใครเดือดร้อนจริง หรือเผลอทำร้ายจิตใจใครจริง ๆ ไม่ใช่ใช้เพื่อทำให้ทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว คำขอโทษที่เหมาะสมและจริงใจ มีค่ามากกว่าการขอโทษพร่ำเพรื่อที่ไม่มีความหมาย เพราะคำขอโทษที่ถูกใช้เกินไป จะทำให้สูญเสียพลังของมันไป วิธีแก้คือ เริ่มจากการสังเกตตัวเองทุกครั้งก่อนจะพูดขอโทษ ลองหยุดคิดสักนิดว่าเราเป็นฝ่ายผิดจริงหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ เราสามารถใช้คำอื่นได้ เช่น ขอบคุณที่รอนะ แทนการพูดว่า ขอโทษที่มาช้า หรือพูดว่า เข้าใจนะ ที่คุณรู้สึกไม่ดี แทนการพูดว่า ขอโทษนะ ทั้งที่เราไม่ได้เป็นต้นเหตุของความรู้สึกนั้น การเปลี่ยนคำพูดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ จะช่วยให้เรายังรักษาความสุภาพและความสัมพันธ์ไว้ได้ โดยไม่ลดคุณค่าของตัวเราเอง แล้วการพูดขอโทษทั้งที่ไม่ได้ผิด เป็นเพียงนิสัยที่เราสามารถแก้ไขได้ สิ่งสำคัญคือเราต้องเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง และเชื่อว่าความรู้สึกของเราก็สำคัญไม่แพ้ใคร การเคารพตัวเองด้วยการใช้คำพูดอย่างเหมาะสม จะทำให้คนรอบตัวเคารพเรามากขึ้นด้วย เพราะเมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ยอมแบกรับสิ่งที่ไม่ใช่ความผิดของเรา คนอื่นก็จะเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบในส่วนของตัวเองเช่นกัน สี่. กลัวการถูกเกลียด เลยตามใจคนอื่นตลอด การกลัวว่าจะถูกใครสักคนเกลียดนั้น เป็นความรู้สึกที่หลายคนเผชิญอยู่ในใจลึกๆ มันทำให้เราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเกินไป ทำให้เรากลายเป็นคนที่พยายามทำทุกอย่าง เพื่อไม่ให้ใครผิดหวัง ไม่ให้ใครไม่ชอบ และไม่ให้ใครมองว่าเราเป็นคนไม่ดี ผลลัพธ์ก็คือ เรายอมตามใจคนอื่นเสมอ แม้ในเรื่องที่เราไม่ได้อยากทำ หรือแม้ในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความต้องการของตัวเอง ความกลัวที่จะถูกเกลียดจึงกลายเป็นโซ่ตรวน ที่ผูกมัดชีวิตเราไม่ให้เป็นอิสระ เวลาที่เรากลัวจะถูกเกลียด เรามักจะทำตัวให้เป็นที่ยอมรับเสมอ เช่น เราจะไม่กล้าแสดงความเห็นที่แตกต่าง เพราะกลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบ เราจะไม่กล้าปฏิเสธคำขอใดๆ เพราะกลัวถูกมองว่าใจร้าย เราจะพยายามทำให้ทุกคนมีความสุข แม้ว่าตัวเองจะเหนื่อย หรือเสียสละแค่ไหนก็ตาม สิ่งเหล่านี้ทำให้คนรอบตัวเริ่มเรียนรู้ว่าเราคือคนที่ยอมได้ตลอดเวลา ใครจะขออะไรเราก็ไม่กล้าปฏิเสธ และนั่นทำให้พวกเขาไม่เกรงใจเราอีกต่อไป เบื้องหลังความกลัวนี้มักมาจากการที่เราเอาความรู้สึกของตัวเองไปผูกไว้กับการยอมรับของคนอื่น เราอาจถูกเลี้ยงดูมาด้วยเงื่อนไขว่า ถ้าเชื่อฟังเราจะได้รับความรัก ถ้าขัดใจจะถูกทำโทษหรือถูกปฏิเสธ ความทรงจำแบบนั้นฝังลึกจนโตมาเป็นผู้ใหญ่ เราก็ยังรู้สึกว่า ความรักและการยอมรับมีเงื่อนไขเสมอ เราจึงต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ใครเกลียดเรา แม้ว่าจะต้องแลกด้วยการกดทับความต้องการของตัวเอง แต่ปัญหาคือ ไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะเป็นที่รักของทุกคนได้เสมอต่อให้เราดีแค่ไหน ใจดีแค่ไหน ก็จะมีใครบางคนที่ไม่ชอบเราอยู่ดี และนั่นไม่ใช่เพราะเราไม่ดี แต่เป็นเพราะทุกคนมีมุมมอง ความคาดหวังและความชอบไม่เหมือนกัน การพยายามทำให้ทุกคนรักเราจึงเป็นภาระที่เป็นไปไม่ได้ และเมื่อเราพยายามไปเรื่อยๆ เราก็จะหมดแรง สูญเสียความสุข และค่อยๆ ลืมไปว่าจริง ๆ แล้ว เราต้องการอะไร การตามใจคนอื่นตลอดเวลายังทำให้เราเสียโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง เพราะความสัมพันธ์ที่ดีควรตั้งอยู่บนความจริงใจ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าเราต้องทำทุกอย่างเพียงเพื่อไม่ให้ใครเกลียด ความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ต่างจากการแสดงละครที่ไม่มีวันจบ และเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราเหนื่อยเกินไป ความสัมพันธ์ก็จะพังทลายเพราะมันไม่เคยจริงตั้งแต่แรก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การยอมรับความจริงว่า การถูกเกลียดไม่ใช่เรื่องเลวร้าย มันคือธรรมชาติของความสัมพันธ์มนุษย์ เราไม่จำเป็นต้องถูกทุกคนรัก เพราะคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนที่ชอบเรา แต่อยู่ที่การที่เรารู้จักตัวเอง ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง และเคารพความต้องการของหัวใจตัวเอง เมื่อเรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เราอาจเสียบ้างความสัมพันธ์ไป แต่สิ่งที่เหลืออยู่จะเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงและมั่นคงกว่า การก้าวผ่านความกลัวที่จะถูกเกลียด อาจเริ่มจากการฝึกปฏิเสธอย่างสุภาพ ฝึกพูดในสิ่งที่เราคิดจริง ๆ แม้มันจะไม่ตรงใจใคร และเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าคนเรามีสิทธิ์เห็นต่าง มีสิทธิ์ไม่ชอบเรา และเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะรักตัวเองและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเอง เมื่อเราเริ่มทำเช่นนี้ เราจะรู้สึกเบาสบายขึ้น ไม่ต้องเหนื่อยกับการวิ่งไล่ตามความพอใจของคนอื่น และเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่เป็นอิสระมากขึ้น
ห้า. ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง พูดจาไม่หนักแน่น ความมั่นใจในตัวเองเป็นพื้นฐานสำคัญที่ส่งผลต่อทั้งการใช้ชีวิต การทำงาน และความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หากเราไม่มีความมั่นใจ สิ่งที่สะท้อนออกมาก่อนใด ๆ ก็คือคำพูดและท่าทีของเรา คนที่ขาดความมั่นใจมักจะพูดเสียงเบา ไม่ชัดเจน หรือใช้ถ้อยคำที่แฝงความลังเลเช่น อาจจะ คิดว่าน่าจะ หรือไม่แน่ใจนะ ซึ่งทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราขาดความหนักแน่น และไม่น่าเชื่อถือ แม้บางครั้งสิ่งที่เราพูดจะเป็นเรื่องจริงหรือมีคุณค่า แต่การขาดน้ำหนักในน้ำเสียงและท่าทีทำให้คนรอบตัวไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราสื่อสาร ในทางจิตวิทยา ความมั่นใจในตัวเองหรือ self confidence มักจะเชื่อมโยงกับ self esteem หรือคุณค่าในตนเอง คนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ได้รับการยอมรับ ได้รับการสนับสนุน และได้รับการชมเชยเมื่อทำสิ่งต่างๆ จะค่อยๆ ซึมซับความเชื่อว่าตัวเองมีคุณค่า สามารถทำสิ่งต่างๆ ได้สำเร็จ แต่ในทางกลับกัน คนที่เติบโตมาในครอบครัวที่ถูกตำหนิบ่อย ถูกเปรียบเทียบ ถูกปฏิเสธ จะจดจำความผิดพลาดได้ชัดกว่าความสำเร็จ เช่น ถ้าเราเคยพูดในที่ประชุมและคนไม่สนใจ เราอาจจำภาพนั้นฝังใจและตีความว่าทุกครั้งที่เราพูด คนจะไม่ฟังอีกต่อไป นี่คือกระบวนการคิดแบบ overgeneralization หรือการเหมารวมเกินไป ซึ่งเป็นนกลไกที่ทำให้ความมั่นใจถูกกัดกร่อนลงทีละน้อย อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราขาดความมั่นใจและพูดจาไม่หนักแน่นคือการกลัวการตัดสินของคนอื่น ในเชิงจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า social anxiety หรือความวิตกกังวลทางสังคม เรากังวลว่าจะถูกมองว่าโง่ ถูกวิจารณ์ ถูกหัวเราะเยาะ หรือถูกตำหนิ ทำให้เวลาพูดเราจะติดติดขัดขัดๆ ไม่กล้าสบตา พูดเสียงเบา หรือใช้ถ้อยคำเลี่ยงๆ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะโดนปฏิเสธ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ ภาพลักษณ์ของเราจะดูไม่มั่นใจ และยิ่งทำให้คนอื่นไม่เชื่อถือ เมื่อมองในมุมจิตวิทยาเชิงพฤติกรรม พฤติกรรมการพูดที่ไม่หนักแน่น เป็นสิ่งที่ถูกเสริมแรงโดยสิ่งแวดล้อมรอบตัว หากทุกครั้งที่เราพูดด้วยความลังเล แล้วไม่ได้เกิดความขัดแย้ง เราก็จะยิ่งเชื่อว่านี่คือวิธีที่ปลอดภัยในการสื่อสาร แต่ในความเป็นจริง มันกลับเป็นการตอกย้ำให้เราหลีกเลี่ยงความกล้า และไม่พัฒนาความมั่นใจเสียที เหมือนกับการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า ที่ทำให้เราไม่เคยเรียนรู้วิธีจัดการกับความกลัวอย่างแท้จริง การแก้ไขเรื่องนี้ในเชิงจิตวิทยาจึงต้องเริ่มจากการปรับความเชื่อภายในใจ เราต้องท้าทายความคิดเชิงลบที่บอกว่า เราไม่เก่ง เราไม่มีค่า หรือเราจะถูกปฏิเสธเสมอ วิธีหนึ่งที่ใช้กันบ่อยคือการทำ cognitive restructuring หรือการปรับโครงสร้างความคิด เช่นเมื่อคิดว่าถ้าพูดไปคนจะไม่สนใจ ให้เปลี่ยนเป็น ถึงแม้บางคนอาจไม่สนใจ แต่ก็มีบางคนที่ต้องการฟังสิ่งที่เราพูด หรือแม้กระทั่งถ้าเราพูดพลาดบ้างก็ไม่ใช่จุดจบของโลก ทุกคนก็เคยพลาดได้ การเปลี่ยนมุมมองเช่นนี้จะค่อยๆ ฟื้นฟูความมั่นใจจากภายใน นอกจากนี้ การฝึกพฤติกรรมใหม่ๆ ก็สำคัญ เช่น การซ้อมพูดหน้ากระจกเพื่อปรับท่าทาง การใช้เสียงให้ชัดและดังขึ้นทีละน้อย การฝึกสื่อสารกับเพื่อนหรือกลุ่มเล็กๆ ก่อน แล้วค่อยขยับไปสู่สถานการณ์ที่ใหญ่ขึ้น สิ่งนี้เรียกว่า exposure therapy หรือการเผชิญหน้ากับความกลัวแบบค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป ซึ่งงานวิจัยด้านจิตวิทยาพบว่าช่วยสร้างความมั่นใจได้จริง เพราะสมองเรียนรู้ใหม่ว่า ความกลัวนั้นไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด การไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และการพูดที่ไม่หนักแน่น ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นแบบนี้ตลอดไป ความมั่นใจเป็นทักษะที่ฝึกได้ เหมือนกล้ามเนื้อที่ยิ่งใช้ก็ยิ่งแข็งแรง ยิ่งเรากล้าพูด กล้าแสดงออก และกล้าเผชิญกับความกลัว เราก็จะยิ่งสร้างหลักฐานใหม่ๆ ให้ตัวเองเห็นว่าเราทำได้ และเมื่อหลักฐานเชิงบวกมีมากพอ เสียงในหัวที่เคยบอกว่าเราไม่ดีพอ ก็จะค่อยๆเบาลงไปเอง
หก แสดงออกว่ากังวลเกินไปว่าคนอื่นจะคิดยังไง การกังวลเกินไปเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นจะคิดนั้น เป็นกับดักทางจิตใจที่ทำให้เราสูญเสียอิสระในการใช้ชีวิตอย่างมาก คนที่ตกอยู่ในสภาวะนี้มักจะใช้ชีวิตทุกย่างก้าว ภายใต้สายตาที่ตนเองสร้างขึ้นมาในหัว ราวกับว่ามีคนคอยเฝ้ามองและตัดสินเราอยู่ตลอดเวลา ทำให้เรากังวลว่าจะพูดผิด จะทำผิด จะโดนหัวเราะเยาะ หรือแม้กระทั่งจะไม่ถูกใจใครบางคน ความคิดเหล่านี้ทำให้เรากดดันตัวเองเกินไป และไม่กล้าใช้ชีวิตตามแบบที่ต้องการ ในเชิงจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า fear of judgment หรือความกลัวการถูกตัดสิน ซึ่งมีรากมาจากความต้องการการยอมรับของมนุษย์ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตทางสังคม เราต้องการการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ต้องการเป็นที่รัก ต้องการการยอมรับ แต่เมื่อความต้องตามนี้ตาในความกลัวรุนแรงเกินไป มันก็จะทำให้เราติดกับดักในความคิด เราจะคิดซ้ำๆว่าคนอื่นมองเราอย่างไร มากกว่าจะถามตัวเองว่าเราต้องการอะไร ผลเสียคือเราจะสูญเสียตัวตนที่แท้จริง เราอาจเลือกทำสิ่งที่ไม่อยากทำ เพราะคิดว่ามันจะทำให้คนอื่นพอใจ เราอาจเลือกงานที่ไม่ตรงใจ เพราะคิดว่ามันจะดูดีในสายตาครอบครัว เราอาจไม่กล้าแสดงออก หรือไม่กล้าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะกลัวคำวิจารณ์ ความกังวลนี้ยังทำให้สุขภาพจิตเราอ่อนแอ เพราะสมองจะอยู่ในสภาวะเครียดตลอดเวลา ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาอย่างต่อเนื่อง วิธีจัดการตามแนวจิตวิทยาคือ การฝึก mindfulness หรือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งช่วยให้เราสังเกตความคิดของตัวเองโดยไม่ตัดสิน เมื่อเราเริ่มรู้ทันว่า ความกังวลเหล่านี้คือเพียงความคิด ไม่ใช่ความจริง เราจะสามารถปล่อยวางได้ นอกจากนี้การสร้าง self compassion หรือความเมตตากับตัวเองก็สำคัญ เพราะมันช่วยให้เราให้อภัยตัวเอง แม้จะผิดพลาด และไม่ใช้สายตาคนอื่นเป็นเครื่องตัดสินคุณค่าในชีวิตเรา ท้ายที่สุดแล้ว ความคิดของคนอื่นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ คือการเลือกจะใช้ชีวิตอย่างไร หากเรายังคงกังวลเกินไปกับสิ่งที่คนอื่นคิด เราจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ แต่หากเราเริ่มกล้าที่จะเป็นตัวเอง เราจะพบว่าคนที่รักและยอมรับเราจริงๆ ไม่เคยหายไปไหนเลย
เจ็ด ยอมเสียสละจนลืมคุณค่าของตัวเอง การเสียสละเป็นคุณสมบัติที่ดีงาม แต่เมื่อมันมากเกินไป จนกลายเป็นการยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อผู้อื่น โดยไม่เหลืออะไรไว้สำหรับตัวเอง นั่นไม่ใช่ความดีอีกต่อไป แต่เป็นการทำร้ายตัวเองอย่างช้าๆ คนที่อยู่ในสถานการณ์นี้มักจะคิดว่าการให้มากที่สุด คือสิ่งที่ทำให้คนอื่นรักและเห็นคุณค่า แต่ความจริงแล้ว เมื่อเราให้มากเกินไป โดยไม่รักษาขอบเขต คนอื่นจะเริ่มมองว่าการเสียสละของเราเป็นเรื่องปกติ และไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมเช่นนี้มักสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่า people pleasing หรือการพยายามทำให้คนอื่นพอใจอยู่เสมอ รากของมันมักจะมาจากความเชื่อว่า คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับการเป็นที่ต้องการของผู้อื่น หากเราไม่ให้ ไม่เสียสละ เราจะถูกทอดทิ้ง หรือไม่เป็นที่รัก ความเชื่อนี้ฝังลึกจนทำให้เรายอมเหนื่อย ยอมเสียเวลา ยอมสูญเสียความสุขส่วนตัว เพียงเพื่อทำให้ใครบางคนพอใจ ผลลัพธ์คือ เราสูญเสียสมดุลในชีวิต เราอาจทำงานหนักเกินไป เพื่อช่วยเหลือคนอื่นจนไม่มีเวลาให้ตัวเอง เราอาจใช้เงินไปกับการดูแลคนอื่น จนลืมดูแลสุขภาพ หรือความต้องการของตัวเอง เราอาจปล่อยให้ความสัมพันธ์กลายเป็นด้านเดียว ที่เราคอยให้เสมอ โดยไม่ได้รับกลับมา และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือ เราจะเริ่มเชื่อว่าเราไม่มีค่าในตัวเองนอกจากบทบาทของการเสียสละ ในทางจิตวิทยาเชิงบำบัด สิ่งที่ควรทำคือการฟื้นฟู self worth หรือคุณค่าในตนเอง เราต้องเรียนรู้ว่าการมีค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรให้ใคร แต่ขึ้นอยู่กับที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีสิทธิ์มีความสุข การฝึกวางขอบเขตและเรียนรู้ที่จะบอกว่าไม่ จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันคือการบอกตัวเองว่า เราก็สมควรได้รับการปกป้องและการดูแลเช่นกัน การสร้างสมดุลระหว่างการให้และการดูแลตัวเองคือกุญแจสำคัญ หากเรามีพลังที่ดี เราก็จะสามารถให้กับคนอื่นได้อย่างจริงใจและยั่งยืน แต่ถ้าเราหมดแรง เราจะไม่สามารถดูแลใครได้เลย รวมถึงตัวเองด้วย ดังนั้น การหยุดพัก การบอกว่าไม่ และการทำสิ่งที่เติมเต็มหัวใจตัวเอง คือการลงทุนที่ทำให้เรามีพลังสำหรับการเสียสละในแบบที่สุขภาพจิตแข็งแรง และไม่สูญเสียคุณค่า ท้ายที่สุดแล้ว การเสียสละไม่ใช่สิ่งผิด แต่การเสียสละโดยไม่เหลืออะไรให้ตัวเองต่างหากที่เป็นปัญหา เพราะมันค่อยๆ ลบคุณค่าและความสุขของเราไป เราจึงควรเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน แล้วการให้ที่ออกมาจากความเต็มใจและความสุขจะเป็นการให้ที่มีพลังที่สุด
หลายครั้งที่คนไม่เกรงใจเรา ไม่ใช่เพราะเขาไม่เห็นคุณค่า แต่เพราะเรายอมมากเกินไป ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าวางขอบเขต ใจดีจนโดนเอาเปรียบ ขอโทษแม้ได้ผิด หรือพยายามทำให้ทุกคนพอใจตลอดเวลา ทั้งหมดนี้ทำให้เราดูอ่อนแอในสายตาคนอื่น ถ้าอยากให้คนเคารพและเห็นคุณค่า ต้องเริ่มจากการเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน กล้าที่จะพูด กล้าที่จะปฏิเสธ กล้าที่จะยืนบนขอบเขตของตัวเองอย่างมั่นใจ เพราะคนที่รู้จักให้เกียรติตัวเองเท่านั้น ถึงจะได้เกียรติจากคนอื่นกลับมา ถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองให้มั่นใจ และดึงดูดความเคารพจากคนรอบข้าง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีก